โยกม้าแล้วก็ซิบเบาๆรุกจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับในวันนี้ครับผมมีช็อตเด็ดของอาจารย์นกกระจิบมาฝากครับชนิดที่ว่าบุกทีเดียวเนี่ยเห็นอรากมะม่วงอย่างแน่นอนถ้าคุณผู้ชมพร้อมไปดูกันเลย หมากฝ่ายสีดำในตอนนั้นเนี่ยคืออาจารย์นกกระจิบครับส่วนหมากฝ่ายสีขาวนะครับจำเลยของเราเนี่ยฮะ เป็นผู้เล่นทางบ้านแล้วก็เล่นกันในเว็บไซต์ playok ด้วยโดยอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาเล่นเกมสามนาทีนะครับอาจารย์จิบเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นหมากเกมเร็วพวกนักหมากสายบุกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบเล่นเกมเร็วกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกอาจารย์หนูเทพอาจารย์นกกระจิบพวกนี้ชอบเล่นเกมเร็วกันหมด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่เคยถามทีนึงแล้วเขาบอกว่าขี้เกียจรอฝ่ายตรงข้ามนะครับมาดูกันในเกมดีกว่าในตาเดินเนี่ยอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาเดินเม็ดขึ้นมาครับรูปเกมเนี่ยจากตอนแรกก็คือว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาเปิดทรงหมากต่ำทำให้อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาสามารถตีตรงกลางกระดานได้จนเขายึด center ได้เสร็จแล้วแล้วเนี่ยคือจุดที่อาจารย์นกกระจิบจะเริ่มโจมตีแล้วเขาเดินเม็ดขึ้นมาก่อนหมากฝ่ายสีขาวบอกอยากกินเบี้ยฟรีไหมเดินให้กินฟรีซะดื้อๆอย่างนั้นผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วไปเดินกินฟรีเนี่ยเดินเพื่ออะไรแต่เรามองกันง่ายๆที่เขาเดินกินฟรีให้ให้กินแบบเนี้ยเพราะว่าเรือเขากดขุนอยู่เขาจะสามารถเปิดโคนเนี่ยมากินม้าได้แต่อาจารย์นกกระจิบเขาสนใจไหมผมบอกเลยครับระดับสุดยอดเซียนเขาไม่สนใจแต่เขาทำยังไงรู้ไหมฮะเขาใช้เรือตีก่อนหมากรุกเนี่ยเขากินขุนใช้เรือตีเสร็จหมากฝ่ายสีขาวขยับหนี เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะอะไรเหรอ นี่ครับ แต้มต่อไปมาเยือนครับเม็ดต่อเม็ดแล้วก็ ขู่จะกินม้าอีกตัวหนึ่ง หมากฝ่ายสีขาวกินมั่วเข้ามาก่อน ถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไงครับจะไปกินม้าหรือจะไปกินเบี้ยตามหลักนะครับกินเบี้ยไปก่อนครับเพราะยังไงปัญหาก็ยังอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามครับเราพยายามเคลียร์ปัญหาตัวเอง ออกไปก่อนครับนี่คือวิธีการตัดสินใจของอาจารย์นกกระจิบครับหมากฝ่ายสีขาวเดินเรือมาผูกเม็ดเท่านั้นเลยครับหลายคนงงทำไมล่ะฮะ คิดว่าเขาจะเอาเม็ดไปกินม้าใช่ไหมผมบอกผมบอกตรงนี้เลยนะว่าสุดยอดเซียนเขาไม่เดินอย่างนั้นกันยิ่งเป็นอาจารย์นกกระจิบแล้วเนี่ยเขาไม่เดินแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสนามแข่งอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าเป็นสนามเนี่ยอาจารย์จิบไม่กินใช้เม็ดกินเม็ดครับหลายคนคงจะงงว่าอ้าวแล้วเม็ดกินเม็ดมันเพื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกันครับสีขาวเนี่ยใช้เรือกินตอบเจอหมากฝ่ายสีดำโยกม้าแล้วก็ซิบเบาๆรุกจ้ารุกเข้าไปหนึ่งทีครับทำให้หมากฝ่ายสีขาวต้องขยับขุนขึ้นมาดูดขึ้นมาพอดูดขึ้นมาเสร็จใช้ม้าเนี่ย กินโคนแล้วจากนั้นเนี่ยเปิดรุกนี่คือวิธีการโจมตีด้วยม้าและเรือครับเราเรียกวิธีการนี้ว่าการเปิดรุกเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากครับยิ่งเป็นการเปิดรุกแล้วต้องกินตัวหมากแบบนี้ด้วยเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวต้องค่อนข้างต้องจ่ายค่อนข้างหนักครับ จังหวะนี้ขยับม้ารุกไปทีหนึ่งครับหมากฝ่ายสีขาวบอกฉันอยู่ไม่ได้จำเป็นต้องขยับขุนหลบแต่พอฉันอยู่ไม่ได้เสร็จเท่านั้นแหละครับทำไมเหรอ โคนให้กินฟรีอีกครับแต่หมากฝ่ายสีขาวหากินได้ไหมเพราะว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเจอเรือกดขุนอยู่ตอนนี้มีภาระต้องผูกพันครับสีขาวจำเป็นครับ ใช้โคนถอยลงมาผูกเบี้ยไว้ก่อนพอโคนถอยลงมาผูกเบี้ยเจอกินฟรีเข้าไปอีกแล้วครับ ทำไมมันซวยซับซวยซ้อนขนาดนี้ครับใครเล่นหมากฝ่ายสีขาวตอนนั้นก็คงจะต้องคิดอย่างนี้ครับเป็นผมผมนั่งดูหมากแล้วก็วิเคราะห์ สภาพจิตใจแล้วเป็นผมผมก็คิดนะโอ้โหอะไรจะบุกอะไรขนาดนั้นเนี่ยลุกอีกแล้ว หมากฝ่ายสีขาวขยับขุนครับขยับขุนหลบครับคือไม่หลบแบบทะเลอร์ทะล่านะครับอย่างเงี้ยเรียกหลบทะเลอร์ทะล่านะเพราะว่าฝ่ายสีสีดำเนี่ยเขาสามารถใช้เรือมาลุกโจรได้แต่ตาเนี่ยเขาต้องแก้ แก้เรือตำแหน่งนี้ก่อนอาจจะถอยม้ามาผูกไหมอะไรเงี้ย คือสามารถโดนลุกโจรได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยสีขาวเลยขยับขุนหลบไปมุมกระดานเลยแต่คนทั่วไปเนี่ยก็คงหยิบเรือไปลุกแล้วแต่ถ้าหยิบเรือไปลุกเนี่ยไม่ได้เป็นสุดยอดเซียนนะครับสุดยอดเซียนเดินอย่างนี้ก่อนนะครับ ถอยม้าไปไล่เรือก่อนทำไมต้องเดินตำแหน่งนี้เพราะว่าถ้าคุณขยับเรือไปลุกเลยเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ม้าเนี่ยมาปิดได้หรือใช้เรือเนี่ยมาปิดได้คุณดูตามลูกศรนะครับเนี่ยตำแหน่งเนี้ยใช้ตัวหมากมาปิดได้ แต่ถ้าเกิดว่าขยับม้าไปเลยเนี่ยปุ๊บ อย่างเงี้ย การที่เขาจะมาปิดเนี่ยมันค่อนข้างยากอย่างคุณดูตำแหน่งเนี้ยในเกมจริงเนี่ยเขาเดินเรือต่อเรือเนี่ยหมากฝ่ายสีดำเนี่ยเอาเรือลุกไปก่อนถามว่าหมากฝ่ายสีขาวจะปิดยังไงจะไปเอาม้าปิดเหรอครับเอาม้าปิดก็ดูจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าหมากฝ่ายสีดำกินเรือก่อนตำแหน่งนี้กินกันไปก่อนจากนั้นใช้เรือเนี่ยไปกินม้าที่ตำแหน่ง ยอหญิงสองอีก รูปนี้โดนยังไงก็โดนครับหมากฝ่ายสีขาวเห็นแล้วขยับขุนหลบพอขยับขุนหลบเสร็จ สีดำบอกอยากกินม้าฟรีไหมให้ครับมีแผนหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองกินดูครับ สีขาวใช้เรือกินม้าเท่านั้นแหละครับสีดำใช้เรือลุกไปอีกทีหนึ่งสีขาวขยับขุนหนีเจอสีดำกินเรือฟรีซะดื้อๆอย่างนั้นครับ แลกกันไปแลกกันมาขาดทุนเฉยหมากฝ่ายสีขาวไม่ได้กล่าวเอาไว้แต่จังหวะนี้โยนเรือไปลุกทีหนึ่งสีดำเองเขาก็เห็นแล้วว่าอ้าวไม่เป็นอะไรนี่หว่าขยับขุนหลบครับเจอเรือกดโคนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับเพราะใช้เรือผูกได้ หมากฝ่ายสีขาวขยับม้าลงไปที่ตำแหน่งชอชิงหนึ่งเจอเรือเนี่ยขยับนะครับมาจับกินเบี้ยที่ตำแหน่งคอควายสามตำแหน่งนี้ค่อนข้างแรงครับเพราะว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยขยับขุนมาผูกเจอกินเบี้ยฟรี สวยงามตามท้องเรื่องครับ สีขาวพยายามปรับวนม้าครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับคุณดูวิธีการเดินให้ดีอะสีหมากสีดำเนี่ยเขาเดินขุนขึ้นพอเดินขุนขึ้นเนี่ยมาในตำแหน่งขอไข่ห้านะครับขุนขึ้นมาในตำแหน่งขอไข่ห้าเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยขยับขุนหลบขยับขุนหลบเสร็จ พยายามจะเอาขุนมากินเรือไงเจอเรือลุกเข้าไปทีนึงก่อน โดนขยับขุนลงมาครับจากนั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีดำเนี่ยพยายามจะเข้าลุกจนครับโดยการเดินเรือเข้ามา เตรียมจะลุกจนครับสีขาวเนี่ยเดินขุนนะครับมาใกล้ชิดสนิทเรือไว้ก่อนแต่เจอหมากฝ่ายสีดำเนี่ยใช้เรือเนี่ยจับเกียมเตรียมจะกินม้าครับแล้วก็เตรียมจะขู่ลุกจนด้วยสีขาวเนี่ยเลยจำเป็นครับใช้ม้าเนี่ยถอยลงมาถอยลงมาเสร็จ เจอเรือเนี่ยมากดเตรียมกินม้าต่อจังหวะนี้ครับ ค่อนข้างสวยงามครับจากอาจารย์นกกระจิบครับ คุณดูจังหวะต่อไปนะครับจังหวะต่อไปเนี่ย สีดำครับลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆครับโดยการใช้ม้าต่อม้า ถ้าเกิดว่าใช้ม้ากินม้าเนี่ยสัญญาว่าจะเอาเรือกินลุกจนแน่นอนครับ จังหวะนี้ครับ หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยขยับขุนขึ้นพอขยับขุนขึ้นเสร็จ เจอเรือกินม้าครับ เรือกินม้าเสร็จหมากฝ่ายสีขาว เอาเรือกินโคนเอาเรือกินโคนเสร็จจบเกมครับโดยหมากฝ่ายสีดำเนี่ยใช้เรือกินม้าที่ตำแหน่งคอควายสองครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวนสามชั่วโมงคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย
I know I'm in a mirror. Oh, this I know. It's so much clearer where my path will always lead. Now that I've taken the paths I left behind me. Oh Lord, give me another, give me another.